โอ้ยพังเบิดแล้ว ผู้ข้างหน้าก็ได้ มาเฮ็ดทางระบายน้ำไปพังทั้งข้างครับพี่น้องผมเนี่ย มาเฮ็ดทางระบายน้ำไว้ก็ยังมาเฮ็ดทางระบายน้ำไว้ ทั้งข้างวัดพังลงครับผมต้องหาทางแก้ไขแล้วครับพี่น้องทุกคน ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม เพราะว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับผมที่เขามารับชม ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆครับผม มาพบมาพอกันมื้อนี้ก็ออกมาที่ทุ่งนาครับพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อครับผมมื้อนี้ออกมาทุ่งนาจังหน่อยพ่อมาแล้วมาเห็นนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย พังลงเบิดคู่คะน้า เลยสิมาหาทางมาแก้ไขครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวนี้มาปลูกไว้ครับพี่น้องผมนี่ เอาอันหญ้าหวาน เป็นหญ้าหวานครับพี่น้องซึ่งเพิ่นก็เอาให้งัวให้ควายกินนั่นแหละนี่ เดี๋ยวมาปลูกไว้ข้างๆนี่ครับผม ให้เพิ่นติดให้เพิ่นกัน ดินพังนะครับพี่น้อง มาจากในบ้านนะครับผมนี่ก็ได้มาบ่หลายดอก สิปลูกไว้สองข้าง บาดเท้าพี่น้องมื้อนี้อากาศก็ร้อนฝนก็บ่ตก อ่ะ นี่ปลูกไว้จักหน่อยกันครับพี่น้องปลูกไว้ข้างๆนี่ละ โอ้ยเฮ็ดทางหนึ่งข้างทางหนึ่งครับพี่น้องผม แต่ว่าถ้าติดแบบแพ้คักนี่ครับพี่น้องนี่หญ้านี่ก็ได้ ตัดบ่ว่าเอาไว้ได้บัด เพิ่นได้ติดแล้ว ฟังเทิงๆเพื่อนข้างล่างมีกระสอบปุ๋ยเลยครับพี่น้อง ฟังไว้กันดินพังครับพี่น้อง แต่ว่าก็ซอยได้ดีดีนะครับพี่น้องผมแต่เพิ่นติดแล้วนะครับ เพิ่นติดแล้วนี่ กันดินพังได้ดีมากๆเลย เป็นหญ้าหวานครับผมหญ้าหวานเพิ่นเอาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังล่ะ มาปลูกไว้จักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม จังสีถ้าเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็แผ่เอาเองดอกเนี่ย ไปมาบ่หลายดอกแต่ว่าสิตัดสั้นๆเอา โอ้ยบ่ได้เอามีดมานำซ้ำ หักเอาก็ได้ดอก ติดคือเก่าล่ะ ก็ได้เตรียมพร้อมบันไดพี่น้องเอ้ยมาก็ได้ ปลูกไว้ก่อน พอดีผลไม้เพิ่นติดครับพี่น้อง สอบปุ๋ยเพิ่น ปลูกฟังต้องพี่น้ำ ปลูกไปสองทางนี้ละ เฮ็ดทางน้ำล้นไว้เพิ่นมาไหลทางข้างครับพี่น้องผม เพราะว่ามันบ่ได้เอาอัน แนวมากันไว้ซะแล้ว บ่ได้เอาสอบปุ๋ยว่าจะเอาสอบปุ๋ยมากันผัดบ่ทันเอามา ตั้งก่อนน่ะ บานนี้ก็สิแก้ไขจังซี่ครับพี่น้องเอาหญ้าหวานมาเฮ็ดมาอันป้องกัน ปลูกไว้ ถ้าเป็นติดเป็นแตกกอขึ้นมานี่ บ่มีพังครับพี่น้องบ้านนี้ ดูดีข้าวโพดหรอก น้อยเล็กๆเสียบลงไว้เบิดนะครับพี่น้องที่ได้มา เสียบลงไว้ข้างทางนี้ละ ยังนี่ก็สอบปุ๋ยบ่นี่ สอบขึ้น เอากระสอบก็ต้องปลูกทั้งสี่ก็ได้ แต่ว่าหนาแรงมันซ่อนงัวสิมากินนะครับพี่น้อง ต้องค่อยตัดไว้ เอาพอตัดไว้มันก็จะ แตกไปใหญ่โตได้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้พี่ทั้งปียังอยู่ตัวนี้ โอ้ อยู่ไปทั้งพี่ เนี่ย เอ้ยแดดก็ฮ้อนครับพี่น้อง มาท้อพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่มื้อนี้ก็ได้ ยามใดบูฝนสิตกมาอีกพี่น้องเอ้ย มาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ ว่าสิไปหาอันถอนเขา ไปเสริมหม่องที่เพิ่นนั่นตามมุมกันหน้าครับพี่น้องที่เพิ่น น้ำท่วมแล้วเพิ่นเปื่อยไปครับผม โอ้ยสิไหวบ่ล่ะครับพี่น้องคือฮ้อนแท้ พี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องน้ำบ่มีแล้วบ้านนี้เขาที่งามๆเริ่มเหลืองนะครับผม โอ้ยฝนก็บ่ตกมาพอได้เอาปุ๋ยมาอ้อยจักหน่อยครับผมให้เพิ่นฟื้นโต เขาเริ่มเหลืองเริ่มแดงแล้วครับพี่น้องผม อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาเบิ่งเขาก่อน หาวิธีการสิเอาเขาไป สาม เอิ้นว่าสามเขานะครับพี่น้อง ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง อยู่ทางพุ้นละ อยู่ทางล่างพุ้น ทางมุมพุ้นครับผม แถวๆ นี้บ่ครับ ปานใดดอก พุ้นอยู่ทางพุ้นครับผม มันก็อยู่ตามมุมกันหน้าจังซี่ล่ะนะครับผม ก็จะบ่หลายดอก แต่ว่าก็ดีกว่าเฮาสิปล่อยมันว่างเปล่านะครับผม หาถอนเอาตรงที่มันหนาๆ นะครับ พี่น้องไปซ่อมนะครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่รับชมคลิป ให้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม มื้อนี้ก็ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุผู้สุคนเด้อครับผม ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆ ครับผม โชคดีมีความสุขสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ